สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง เบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 2 เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2566 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆ ค่ะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องมาเท่าสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางต่องวดนะคะ จากพ่ออุดรค่ะ งวดที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขของพ่ออุดรเขามาเป็น 02 ตรงๆนะคะ แล้วก็เลขลักเขามาเป็นอ่าเลขลัก6นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่า 02 เนี่ยพ่ออุดรแล้วเน้นล่างนะคะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเป็นตัวตรงอยู่แต่ว่าเน้นล่างนะคะมื้อนี้ค่ะ ตัวเลขของพ่ออุดรได้มาต่องวดแล้วนะคะ พร้อมกันกับตัววงกลม ตัวเน้นตัวย้ำนะคะ ตัวเลขสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อม ๆ กันค่ะ
อ่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ มาติดตามถามข่าวตัวเลขคือเก่าล่ะค่ะมื้อนี้ค่ะ
ครับเอาโอเคได้เลยครับ
เฮ็ดไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
จ้า เอาได้บัดนี้จดได้ค่ะบัดนี้
ครับ อ่าเลขตั้งหลักห้าหกเจ็ด
เดี๋ยวนะคะเด้อเลขตั้งหลักนะคะ
ครับ
เลขตั้งหลักหาหกเจ็ดบ่คะ
ครับผม
ค่ะ
เด่นที่หกและเจ็ด
เด่นหกกับเจ็ดค่ะ
ครับหกและเจ็ด
จ้า
จับจับคู่ก็หกสองเจ็ดสอง
หกสองเจ็ดสองค่ะ
หกสามเจ็ดสามข้างบนนะ
หกสามเจ็ดสามอันนี้บนค่ะ
ครับ ล่างก็สองเจ็ดสองแปด
สองเจ็ดสองแปดค่ะ
ครับ ครับผมมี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 แค่นี้เลขครบบนเมื่อกี้มันบ่เข่าเลยเนาะ
เลขครบบน เมื่อกี้ว่าเขาเขา
ครับ
เขาเลขอันศูนย์สองเนาะค่ะเนาะ
บ่เข่าเขา เขาศูนย์สองล่าง
ศูนย์สองล่าง โอ้ยเนาะมันขึ้นไปทั้งบน
ครับ
อืม แต่ว่ามันก็ตรงๆไม่ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับตรงตรงๆบ่ต้องบ่ได้กลับ
จ้าอันมาอันมานบ่คะวันนึงได้หลายปานใดคะ
อ๋อผมได้อยู่ได้ทุนขึ้นกับสองหมื่นกว่านี่แหละ
อืมค่ะ
เพราะว่าผมผมมันเป็นเลขล่างนะมันเป็นเลขล่างอะผมก็ซื้อแต่ข้างล่าง ผมกันข้างบนไว้ซื้อ
อืม
ๆงวดนี้มันเป็นแบบเดียวกันครับ ปีกายอะปีกายที่มันออกออกห้าเก้าสี่เฮ็ดเป็นเลขล่างมันออกไปออกเก้าสี่ข้างบน
จ้า
นี่งวดนี้คือกัน
ค่ะ
งวดนี้ศูนย์สองเลขมันจะมีนี่เจ็ดตัวครับเจ็ดตัวคือเอามาร่วมกันแล้วมันก็จะเป็นสิบสี่สิบสี่กลับหน้ากลับหลังมันจะเป็นยี่สิบกว่าเกือบสามสิบเป็นบ่
จ้า
บัดนี้ผมก็ตัดเอาเหลือแค่ศูนย์สองกับหนึ่งหก
ว่าเก่งอยู่เดะเนาะค่ะเนาะโอ้สุดยอดอยู่เดะน่ะ
บางดูผม ตัด ผมตัดเอา
เลข เลขหลายๆคู่นี่ตัดตัดตัดเอานี่แหม
ครับตัดเอา
ค่ะ
ศูนย์สองตัวแรก ตัวที่สองเป็นหนึ่งหกเนาะ
อืมจ้ะ
เนี่ยเลขเอาอ่าแอดลองลองลองคิดเบิ่งดูเลขเจ็ดตัวเอามาจับคู่กันเราจะเป็นจักตัวเราตัดล่างบวกบนมันจะเป็นจักตัวผมตัดเอาศูนย์สองกับหนึ่งหก
จ้ะ อืม ค่ะ โอ้สุดยอดเดะเนาะค่ะเนาะเลขบักหลายหนึ่ง
เลขตัวโอนนะครับ
เลข เลขวินมีบ่คะงวดนี้
เลขวินเลขวินวันนี้หยุดไปก่อนครับ
โอ้เลขวินหยุดไปก่อน
เพราะว่ามันเป็นเลขมันเป็นมันเป็นเป็นเลขตัวเดิม
ค่ะ
มันเป็นเลขตัวเดิม
อืม
เอาไว้งวดหน้างวดหน้าครับผม
จ้ะ
งวดหน้า
อันงวดนี้เว้าพื้นว่านี่ บนล่างนี่มันสิมีโอกาสขึ้นบนอีกบ่คะ
ถ้า <laughs> ผมผมเห็นแล้วจังเมื่อกี้เนี่ยที่จริงเลขที่ผมให้ห้าหกเจ็ดเนี่ยเนาะ
จ้ะ
ตั้งแต่งวดงวดต้นปีมาฮอด งวดต้นปีมาฮอดงวดเมื่อกี้นี่มันบ่เคยคำว่าบ่หลุดนี่หมายถึงว่าบ่แม่นบ่ออกเลย
จ้ะ
แต่หลุดลงราง
อืมจ้ะ
คือลงข้างล่างครับสิบ่สิว่าบ่แม่นหายไปทั้งสามตัวเลยสิลงข้างล่างคือจังงวดเมื่อกี้มันเต่าหกหกเป็นบ่
จ้ะ
ผมให้ห้าหกเจ็ดนี่
ค่ะ
แบบเนี้ยสิลงล่างสิบ่หลุดเลยถ้างวดนี้ถ้าหกกับเจ็ดมากก็คือต้องเอาสองกับสามนี่ไปประกบคือจังที่ผมให้ไป
จ้ะ
แต่เพราะว่าเลขเลขล่างมันก็ตัวเดียวตัวเดิม ตัดศูนย์ออกไปก็เหลืออยู่สองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าก็ได้เอาสองเจ็ดพ่อก็ต้องเอาเอามา
ค่ะ
สองเจ็ดสองแปดครับ
นี่ นี่เนาะ
ครับ
อืม
มีผู้มี FC ของแอดมินมีผู้โชคดีบ่เนาะ
บ่ทันได้อันอันเพิ่นบ่ทันได้ข่าวคราวมาว่าจั่งใดเลยค่ะ จ้ะ
เออ
โอ้แต่ว่านี่มัน02ตรงๆเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อืม ค่ะ
ว่าคันแม่นออกข้างล่างว่าผมได้ได้อยู่จบเจ็ดแสนนี่แหละ
บ่คะ
ทำไมครับคันแม่นออกข้างล่างหกเจ็ดแสนนี่
เคย เคยตัวยังไปกันบนไว้อยู่น่ะ
อ๋อผมประกันว่าเอาทุนขึ้นเนี่ยผมบอกคิดว่าเอาจังหน่อยๆก็คือซื้อหมดตัวนี้แล้วก็ให้ได้ทุนขึ้นจากสองหมื่นสองหมื่นกว่าสามหมื่นประมาณนี้ผมคิดว่านะ
อืมจ้ะ
ก็ได้ทุนขึ้นอีก
ค่ะ
ก็เสียหลายอยู่เพราะว่าผมหนักล่าง เพราะว่าเลขมันปีนี้มันยังไม่ค่อยขึ้นข้างบนเลยนะ
ค่ะ
นี่หนึ่งหกหกสองหกเจ็ดชื่อลางมาตลอด
ค่ะ
ไม่มีงวดดีหรอก
มีมีงวดนี้ล่างขึ้นบน
ล่างขึ้นบนครับ
จ้ะแต่ว่าหมาย
อ่าคน
ค่ะ
ครับบ่หมานบ่หมานบ่หมาน
อ่าแต่แต่ว่าหมายหมายถึงว่าอ่าสิให้หลุดออกไปจากบนล่างนี่ อ่า คือจังสิว่าจังไดล่ะ คือสมมติว่า
คือ
คือจังว่าพ่อ
คือคือ
พ่ออุดรว่ามันอยู่บนเนี่ย
เลข
มันสิออกลางจังสี่เนาะ
บ่มีบ่มีบนสิออกลางยังบ่ทันมี
บ่ทันได้มีแต่ว่าลางนี่ขึ้นบนมี
มีครับ
ของก็มีงวดนี้เห็นบ่คะ
อ่าใน ครับจังกรณีห้าหกเจ็ดงวดเมื่อกี้เนาะ
ค่ะ
จากงวดหนึ่งหาเก่ามา วันที่สิบเจ็ดมกรามาฮอดหมู่บ้านนี่ คือคือบ่เคยหลุดแบบหายไปเลยบ่มี
เออลักเลขเลขลักนี่เนาะ
ถ้าว่าหลุด ครับ คือว่าคันหลุดก็คือหลุดจากข้างบนลงมาข้างล่างคือจังหมู่บ้านออกหกหกกันว่า
จ้ะ
เนี่ยแบบแบบนี้แหละ
โอ้เลขลักกับเลขลัก
เนี่ย
เลขลัก อืม
ครับ
หมายถึงว่าสามตัวนี้สิบ่บ่หลุดออกไปจากระบบนี่เนาะค่ะ
ผมไป ครับผมครับครับ
อืมจ้ะ
แล้วก็ผมเบิ่งของแอดอยู่นี่ของตาท่องสุขครับครับ
อืมจ้ะจ้ะเอามื้อนี้เน้นตัวใดคะ
อ่าเจ็ดสองเจ็ดสาม
เจ็ดสองเจ็ดสามค่ะ
ครับที่ผมไปไปมีเจ็ดสองเจ็ดสามเนาะ
แม่นค่ะหกสองเจ็ดสองหกสามเจ็ดสาม
อ่าหก หกสองเจ็ดสองนี่เป็นตัวรองครับ
หกหกสองกับเจ็ดสองนี่เป็นตัวร่องปะคะ
ครับอ่าหกสองหกสองหกสามครับหกสองหกสองหกสองหกสาม
โอ้หกสองหกสามเป็นตัวร่อง
ครับผม
เน้นคือเจ็ดสองกับเจ็ดสาม
แม่ครับ
จ้ะบัดนี้ล่างกับสองเจ็ดสองแปด
ครับ
อืมค่ะค่ะเพราะว่ามันวันนี้มันหลักเลขมัน อ่ามาตัวเดียวกันหาหกเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
ครับเดี๋ยว เดี๋ยววันนี้นะปัทวาอาจจะมีโค้งสุดท้ายไปแล้วผมสิส่งเข้าไปในเพจให้เลยส่งให้ในเพจแล้วก็จังโทรกลับมาหาผมก็ได้
เอ่อ อ่าได้ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับครับครับ
จ้ะจ้ะเอาเอามื้อนี้มีซ้ำนี่แม่นบ่คะ
ครับผม
โอ้จ้าโอ้ยขอบคุณหลายๆนะคะ แล้วก็ดีใจพร้อมที่อ่า คุณพ่ออุดรเนาะถูกนะคะงวดหมู่บ้านนี้เนาะค่ะ
ครับผมครับ
จ้าจ้าเอาขอบคุณหลายๆนะคะ
ครับสวัสดีครับ
จ้าจ้าจ้าสวัสดีค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ แนวทางตัวเลขจากพ่ออุดรนะคะงวดนี้ค่ะ เลขตั้งหลักเป็นตัวเก้านะคะ เลขตั้งหลักได้มาตัวเก้าได้ห้าหกเจ็ดนะคะ เลขตั้งหลักห้าหกเจ็ดนะคะ พ่ออุดรเราเน้นหกกับเจ็ดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะวันนี้ตัวเลขจับคู่ชุดบนนะคะ มีหกสองเจ็ดสองหกสามเจ็ดสามนะคะ ตัววงกลมคือตัวเน้นนะนะคะ พี่น้องคะตัวตัวขีดเส้นใต้นี่คือตัวร่อง มื่อนี้นะคะ พ่ออุดรเราเน้น 72 กับ 73 นะคะ ส่วนตัวเลขร่องคือ 62 กับ 63 นะคะบันนี้เลขล่างค่ะ ล่างได้ 2 คู่นะคะ ได้ 27 กับ 28นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาจังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์รู้ทุกๆตัวค่ะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนโชคโชคมันมาลำลำรวยๆเฮงๆปังปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีเป็นน้ำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากพ่ออุดรค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆดัง ๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ